สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ตุ๊ก Channel ค่ะมื้อนี้แม่ตุ๊กสิพามาเบิ่งต้นบักหุ่ง ต้นบักหุ่งต้นนี้ค่ะพี่น้อง ข้างๆ ข้างๆอ่าตึกที่ทำงานแม่ตุ๊กล่ะ พอดี หลายเดือนแล้วค่ะ กินส้มตำแล้วก็กินแล้วกับแม่ตุ๊กก็มาสาดใส่พวกนี้เนาะบ่คิดว่าเพิ่นสิเกิดแม่พี่น้องค่ะ มามื้อนี้เบิ่งเด้พี่น้อง แบบงามจ้ะกำลังออกหน่วยออกดอกค่ะน้องเป็นหน่วยได้สองหน่วยแล้วพี่น้อง บ่นึกว่าเพิ่นสิเกิดนะ เพิ่นเกิดมามีอยู่ช่วงเดือนสองเดือนก่อนว่าหั้นนี่เพิ่นแล้งเนาะต้นลีบๆน้อยๆแม่ตุ๊กก็หิ้วน้ำมาหดซุมื้อแหม เอ้าบ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่บ่คิดว่าเพิ่นสิยังเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องแบบงามค่ะ ต้นเพิ่นพู้นต้นบักใหญ่หนึ่งค่ะกอเพิ่นค่ะเพิ่นหักลงเด้พี่น้องเพิ่นหักลงบัดเพิ่นมามาถูกฝนช่วงหั้นนี่ค่ะเพิ่นก็ตื่นขึ้นมาใหม่จ้ะงามเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยงามอีหลีจ้ะมาอัปเดตให้เบิ่ง <laughs> นี่ตอนเช้าก็ครึ้มค่ะพี่น้องอืมบรรยากาศท้องฟ้า ตอนเช้า มาท่าเปิดร้านค่ะ พี่น้องมาท่าอยู่ที่ทำงานบ่ได้หยุดเด้อค่ะ พี่น้องมาเฮ็ดงานตามปกติค่ะอ่ะแม่ตุ๊กทำงานทุกวันค่ะบ่มีวันหยุดทำงานทุกวัน บรรยากาศพี่น้องโอ้ยต้นมะฮุ่งสะออนนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> สะออนอีหลีอยู่ในป่า ป่าข้างตึกนี่ล่ะ ฝนตกลงมาเนาะ จากที่แบบบ่มีต้นไม้บ่มีหยังมันก็ขึ้นจ้ะพี่น้องมันถูกฝนเนาะถูกน้ำฝนถูกอันนี้สิพาย่างเลาะบรรยากาศ <coughs> มื้อเช้าครึ้มครึ้มแดดออกมาเหรอ <coughs> แดดฮ้อนแดด <laughs> ต้นบักม่วงก็เขียวอึมครึมอยู่ค่ะพี่น้องถูกฝน ต้นใหญ่ค่ะอึมครึมอยู่ป่าข้างตึก ที่ทำงานแม่ตุ๊กค่ะ เป็นป่า เป็นที่ว่างค่ะ เป็นที่ว่างจ้ะใจกลางเมืองเลยพี่น้อง แต่ว่ามันจั่งใดล่ะ เจ้าของเขาเจ้าบ่มาเฮ็ดเนาะ ก็เลยกลายเป็นที่ว่างเลยค่ะ ถนนกลางซอย ออกไปถนนใหญ่ค่ะ เพิ่นเปิดประตูหลังร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กขอตัวไปทำภารกิจ <laughs> ประจำประจำของแม่ตุ๊กก่อนค่ะ ไปเปิดร้านกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะพ้อกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง